ดีค่ะ อุมามา Channel จ้ะเพื่อนๆจ๋าร้านพี่ญาคนลุมจ้ะวันนี้แม่มาร้านพี่ญาคนลุมนะจ๊ะวันที่สิบหกวันอังคารวันครูค่ะ แม่ร้านพี่ญาคนลุมนะ มาเวลาเดี๋ยวแม่ดูนาฬิกาก่อนนะจ๊ะ แม่มาถึงแปดโมงสิบห้าจ้ะเพื่อนๆจ๋าร้านพี่ญาคนลุมบรรยากาศเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋า จะมีลอดช่องสิงคโปร์นะจ๊ะ มีน้ำอ้อย จะมีน้ำอ้อยแล้วก็ จะมีน้ำลำไยพี่ยาจ้ะน้ำลำไยพี่ญาคนลุมจ้า
ได้ได้
น้ำลำไยพี่ญาคนลุมจ้ะเพื่อนจ๋ามีสามหม้อเบ้อเร่อเลย แต่ยังไม่เห็นพี่ยานะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแม่พาดูบรรยากาศก่อนนะจ๊ะ บรรยากาศทางเข้าก็จะเป็นแบบนี้จ้า เค้กหน้านิ่มก็มีนะจ๊ะสิบบาทจ้ะเพื่อนๆจ๋าเค้กหน้านิ่มสิบบาทน่าทานมากๆเลย เค้กหน้านิ่มสิบบาทจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะ มีหลายรสเลยรสส้มน่ากินมากๆเลยอ่ะ เค้กหน้านิ่มเค้กหน้านิ่มจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าเค้กหน้านิ่มสิบบาทจ้ะ เยอะแยะมากมายเลยเค้กหน้านิ่มสิบบาทราคาสิบบาทเท่านั้นเองจ้า ร้านพี่ญาคนลุมจ้ะเพื่อนๆจ๋ากำลัง
พี่นะเดี๋ยวพี่ไปสั่ง เค้กมาใหม่ๆสิบบาท
จ้ะบรรยากาศร้านพี่ญาคนลุมตอนแปดโมงสิบห้านะจ๊ะวันอังคารที่สิบหกจ้ะเพื่อนๆจ๋า ร้านเปิดแปดโมงนะจ๊ะ อ่ามีขนมชั้นด้วยจ้ะ พี่ขนมชั้นอันนี้ของพี่ยาในคลิปไหม
จ้าใช่จ้ะ
อันนี้ค่ะเจอแล้วจ้ะเดี๋ยว
ของฉันเก็บปู
ขนมชั้นเปียกปูนเมื่อวานดูในคลิปอยู่ที่เป็นพี่ผู้ชายมาขายใช่ไหมคะ
จ้าจ้าใช่
โอเควันนี้หนูมาเองเมื่อวานดูอยู่
ได้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขนมชั้นเปียกปูนจ้ะ เดี๋ยวซื้อกลับเพราะวันนั้นดูในคลิปเขาบอกอร่อยมากเนี่ยหนูตามมาหนูดูบรรยากาศด้านในก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะวันนี้แม่มาดูน้ำพริกพี่ยาจากร้านพี่ญาคนลุมจ้า
เหรออร่อยเหรอเนี่ยเหรอ
สินค้าคนแน่นมากนะคะเพื่อนๆจ๋าอาจจะเห็นไม่ครบทุกตัวทุกอย่างนะ แต่จะให้ดูเท่าที่ดูได้จากเพราะคนเยอะมากเส้นขนมจีนค่ะ สีสันสวยงามมากเลยเส้นขนมจีนเพื่อนๆจ๋า น้ำปลาร้านี่จ้ะ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้ามุมน้ำพริกน้ำพริกจ้ะเพื่อนๆน้ำพริกเยอะมากเลย เนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกที่แม่รับไปขายนี่ขนาดแปดโมงเช้าหมดแล้วนะจ๊ะ น้ำพริกหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ น้ำพริกจ้ะเพื่อนๆจ๋าน้ำพริกจ้านี่จ้ะน้ำพริกจ้ะน้ำพริกจ้ะเพื่อนๆจ๋ารับไปขายรับมาซื้อดูได้เลยนะจ๊ะหลากหลายน้ำพริกเลยเพื่อนๆจ๋าเยอะแยะเลยจ้ะนี่จ้ะ มุมน้ำพริกยาวไปถึงนู่นเลยจ้ะเพื่อนๆเพียบไปหมดจ้ะ นี่จ้ะโหคันนี้เต็มรถเลยนะเพื่อนๆจ๋า ซื้อไปขายซื้อไปส่งลงเพจ ปลาร้าก็มีนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์โอ้ยน้ำพริกเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ ของเยอะมาก แม่ลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ลงคลิปให้เพื่อนๆดูใหม่นะ ตอนนี้แม่กำลังเลือกน้ำพริกอยู่นะ แม่ก็จะเอาไปขายด้วยเหมือนกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะ รถเข็นมีหลายคันเลยนะจ๊ะที่เหมาน้ำพริกเพื่อนๆ บรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่ญายังไม่มายังไม่เห็นเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าแม่ยังไม่เห็นพี่ญาเลยค่ะ พี่ขอถ่ายหน่อยนะ พี่ซื้อไปขายเหรอคะ โอ้โห เยอะมากขายดิบขายดี เต็มคันรถเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห เป็นร้อยๆกระปุกเลยเพื่อนๆจ๋า เครื่องเยอะมากๆ จะลาไปก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะ ก็เป็นส่วนของปลาทูค่ะ ปลาทูหอมนะจ๊ะ เป็นแพ็คๆเลยค่ะ ปลาทูหอมจ้ะ ปลาทูหอมจ้ะเพื่อนๆจ๋า ปลาซิว ปลาซิว ปลาซิวหมดแล้วนะจ๊ะ กายศาสตร์ กายศาสตร์ก็มีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า
ใส่ยี่สิบบาทเอาเยอะๆอย่างนี้ถ้าขายดีค่อยมา ต้นค้ามาก็ได้ แต่ว่ามันต้องขายดีก่อน
มีหมดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ร้านพี่ญาคนลุมจากคลองสามจ้ะเพื่อนๆจ๋า ของเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆจ๋านี่จ้ะ ช่วงนี้คนเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มจะแน่นแล้วนะจ๊ะแม่อาจจะอัดไม่ได้นะเพื่อนๆจ๋า แม่ก็จะให้ดูคร่าวๆเท่าที่แม่ให้ดูได้นะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆเยอะแยะมากมายราคาติดไว้เลยนะจ๊ะ น้ำหนักปริมาณกรัมราคาชัดเจนค่ะ น้ำพริกร้านพี่ญาคนรุมจ้า ถั่วด้วย ถั่วคาราเมลนะจ๊ะ ถั่วคาราเมลก็มีจ้า บรรยากาศห้องครัวทำน้ำพริกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า น้ำพริกสวยงามมาก เยอะแยะมากมายเลยจ้ะ นี่จ้ะ วันนี้วันที่สิบหกนะคะ เวลาแปดโมงสิบห้านะจ๊ะ วันอังคาร แม่มาน้ำพริกร้านพี่ญาคนลุมจ้ะเพื่อนๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะ ด้านหลังก็จะเป็นน้ำพริกเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่